การเชื่อมแบบเดิมๆจะทำให้ดวงตาได้รับบาดเจ็บได้ง่าย คุณเคยใช้หัวแร้งชนิดนี้หรือไม่ สามารถยึดลวดเชื่อมได้เต็มม้วน กดสวิตช์เพื่อดึงสายไฟออกโดยอัตโนมัติ ด้วยการควบคุมอุณหภูมิ สองร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ปรับได้ สองร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ องศา ใช้เชื่อมโดยไม่ต้องใช้มือจับลวด ความเร็วยังเร็วอีกด้วย ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นอย่างมาก
เจ้านายปืนบัดกรีราคา สามพันเหรอ
ไม่ต้องการ เราเป็นโรงงาน
คุณต้องการ สองพันไหม
หากคุณไม่ต้องการให้เราจัดส่งฟรีให้คุณ ราคาโรงงานก็จะถูกกว่าและไม่แพงเท่านั้น ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ ฉันพูดอีกครั้ง นี่คือปืนบัดกรีที่เรามีที่บ้าน จัดส่งถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศ
นี่คือปืนบัดกรีชนิดใหม่ คุณสามารถเชื่อมอุปกรณ์โลหะต่างๆที่บ้านได้ เสียบปลั๊กเมื่อใช้งาน แค่ใส่ลวดเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อย ใช้งานง่าย และมีความแข็งแรงสูง โรงงานขายตรงวันนี้ ซื้อมาลองใช้แล้วจะรู้ว่าดีไม่ดี ต้องบอกว่าคนสมัยนี้ฉลาดจริงๆ สมัยก่อนการเชื่อมของที่บ้านต้องใช้เครื่องเชื่อม นับตั้งแต่ฉันได้ครีมประสานนี้ ไม่จำเป็นต้องมีฟลักการรอ อย่าขยับไปมา ทองเงินทองแดงเหล็กและอลูมิเนียมทุกชนิดที่บ้าน ใช้มันเพื่อทำมันให้สำเร็จอย่างง่ายดาย หม้อและกระทะแตกที่บ้าน การเชื่อมสามารถทำได้บนท่อน้ำที่รั่ว แม้แต่การบัดกรีสายไฟบนแบตเตอรี่ก็ไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่มีประโยชน์เช่นนี้
ไม่ต้องมี สี่พัน ไม่ต้องมี สามพัน ไม่ถึง สองพัน ด้วยซ้ำ ปืนบัดกรีครบชุด ยังส่งฟรีอีกด้วย โรงงานบัดกรีแจกผลประโยชน์อีกแล้ว อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เช่นนี้ สิ่งสำคัญคือต้องซื้อให้ถูกหรือไม่ซื้อแพง เพื่อนที่ต้องการซ่อมแซมและซ่อมแซมที่บ้าน ใช้ประโยชน์ตอนนี้และคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ฉันจะให้ลวดบัดกรีอีก ห้าสิบ กรัมแก่คุณ ดูดอัตโนมัติ สะดวกและประหยัดแรงงานในการใช้งาน มีความจำเป็น คุณมีทั้งหมด หากคุณชอบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อทดลองใช้
อย่าคว้ามันเมื่อมีเหตุการณ์ คุณพบว่ามันแพงเมื่อไม่มีโปรโมชั่น วันนี้เราตัดสินใจมอบผลกำไรให้กับทุกคนอีกครั้ง รีบคว้ารีบคว้าไว้ อย่าคิดเรื่องนี้เลย ทำไมต้องซื้อเร็ว เพราะวันนี้เรามาอุดหนุนกันทุกคน นี่คือการแนะนำอย่างมีสติ ซื้อแล้วจะรู้ว่ามันดียังไง บริการหลังการขายที่ยาวนานเป็นพิเศษ หากคุณไม่ชอบมันหลังจากที่คุณได้รับมัน ฉันสามารถคืนเงินให้คุณได้ตลอดเวลา ราคาวันนี้ถูกจริงๆ ถ้าคุณคิดว่ามันดีก็ซื้อมัน